ว่าถึง100หรือเปล่าครับรอลุ้นครับ
ตั้งตัวได้แล้ว
ตั้งตัวได้แล้วแข็งแรงครับผม นี่ครับน้าต้นโดนของใหญ่ครับน้าต้น <laughs> เอาให้ปวดหลังไป
โอ้โหหลาป่วยนะบอกกันนะ
ไม่อ่านมันอยู่ปะวะ อ๋อแยกเสร็จโถ
โอ้ลากเรือแล้วยังไม่ยอมครับ ลากเรือหมุนนะครับ
มาไหม หรือว่าปล่อยมีน ปล่อยให้ไม่มีนเล่นเลย มีนเอาเลย
สามบึกครับน้าต้นโดนครับ
อยู่ไหนข้างในเลยไง
ข้างในเลย
ตึงก็ตึงครับ
นึกว่าโดนต่อ ขับเรือขึ้น โดนปึ๊กพี่ต้นบอกโดนต่อขับเรือสวนขึ้นไปเอาย้อนลงมา
แม่งวิ่งย้อนเลยอ่ะ
ใหญ่แล้วมั้ง ปั๊มใครนะปั๊มใครนะ
ยอมแล้ว
สายที่มัดเบ็ด
ลอยมั้งใช่ไหม
ร้อย
พอถึงสีส้มก็ถึงใกล้ถึงความจริงอ่ะ
ลอกไม่สีสาย
ใช่
สายสีฟ้าเนี่ยลอกเหลือเยอะไหม
เพิ่งได้หน่อยเดียวเองอ่ะ
โอ้โห ดูครับพาเรือหมุนครับ คอม
ไปเหลืองนะ สองสี20 เมตร
ไม่ใช่พูดอย่างก็น้อยสองสี
สองสี
สีละ10 เมตรนะ
สี10 เมตร
ใหญ่นะเล่น
โอ้โห เรือหมุนแล้วหมุนอีกครับ
ที่ไหนวะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
น็อตมัดหางน้ำมันหาง มันหางเร็ว มัดเลย จะแน่นมาก โอเค
แน่นๆ เลย นั่นแหละ แน่นๆ
อีก มาดิ มาดิ
อีก นี่ฮะ ของแท้ มัดปาก
นู้น เอาเชือกฝั่งนู้นเราก็ได้
โหย เอาหลังสันหลังพอดีเลย สันกระโดงพอดี
แล้วเหนือกระโดงหลังหน่อย
อย่าให้โดน เฮ้ย ร้อยฝั่งนู้นดีกว่านะ
พี่ร้อยไปนะ พี่เคยร้อยไหม เฮ้ย อย่าให้โดนเหงือกกันนะ สักเส้นเดียว ปลาแผลมันดี
โอ้โหย นี่ฮะ
ไปลากเรือมาด้วย ลากเอาไปทัดมาด้วย
ของแท้เลยครับ
ของแท้
โอ้ย สังเกตที่หางครับ
ของแท้
นี่ครับ
อยู่
ดูสังเกตที่หางจ้ะ
ไปทางท้ายเลย ห้ามหล่นนะ
เดินยาว เดินยาว เดินยาวเลย เดินยาว เดินยาว
เชือกก่อนนะ
ปลดเชือกก่อนดีกว่า
ตัวนี้ก็ได้
ถึงไหมพี่ 100 อะ ถึง 100
ใกล้เคียง
รอลุ้นครับ ว่าถึง 100 หรือเปล่าครับ รอลุ้นครับ
ตั้งตัวได้แล้ว
ตั้งตัวได้แล้ว แข็งแรงครับผม